ในชีวิตของทุกคนไม่มีใครหนีพ้นความทุกข์ได้ บางคนทุกข์เพราะความรัก บางคนทุกข์เพราะเงินทอง บางคนทุกข์เพราะความเจ็บป่วย หรือเพราะใจไม่เป็นสุข แต่แท้จริงแล้ว ตัวความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านั้น มันอยู่ที่ใจเราไปยึดกับสิ่งนั้นต่างหาก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมื่อมีความยึดก็มีความทุกข์ เมื่อปล่อยวางได้ ความทุกข์ก็ดับไป คนเรามักพยายามหนีความทุกข์ ด้วยการหาสิ่งใหม่ๆมาทดแทน แต่ยิ่งหนีก็ยิ่งเจอ เพราะเราไม่เคยเข้าใจเหตุแห่งทุกข์จริงๆ เหตุแห่งความทุกข์คือตัณหา ความอยากได้ อยากเป็น อยากมี อยากให้เป็นอย่างใจ แต่โลกไม่เป็นอย่างนั้น พอไม่ได้ดั่งใจก็เกิดความโกรธ ความเศร้า ความเสียใจ หนทางดับทุกข์คือเห็นตามความจริง เห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน สิ่งที่เรายึดมั่นว่าสวย ว่าดี ว่าควรได้ในวันนี้ วันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป เมื่อใจเห็นความจริงอย่างนี้บ่อยๆ ความยึดจะค่อยๆคลาย ใจจะค่อยๆเบา ความทุกข์ก็จะค่อยๆจางหายไปเอง ไม่ใช่ด้วยการหนี ไม่ใช่ด้วยการต่อสู้ แต่ด้วยการรู้และวาง รู้ว่าทุกสิ่งเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว วางใจให้เป็นกลาง ไม่หลงสุข ไม่จมทุกข์ นี่แหละ คือทางหลุดพ้น ไม่ต้องไปไหนไกล แค่รู้เท่าทันใจในทุกขณะ และปล่อยวางด้วยปัญญา เพราะเมื่อใจไม่ยึด ใจก็เป็นอิสระ และเมื่อใจเป็นอิสระ ความทุกข์ก็ไม่มีที่อยู่